สวัสดีครับผมรมเด็กระนองวันนี้พี่รมจะมาสอน วิธีเปลี่ยนหม้อน้ำนะฮะ Gold Series นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ ลูกยางอินเตอร์นะฮะมันจะแตกนะพอใช้ไปลูกยางอินเตอร์มันจะเป็นอย่างนี้นะ เราก็ งัด มันจะ เราก็งัดตัวนี้ออกมานะ แล้วลูกยางมันก็จะซื้อมามีแบบนี้ ก็ถอดตัวนี้ออกมาอย่างนี้นะแล้วก็มาใส่ นี่ไปนะ ใส่ไปอย่างนี้นะ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็เอาน็อตใส่ไปอย่างนี้นะ นี่น็อตใส่ไปอย่างนี้นะ เอาด้านเหล็กนะชนกับหัวน็อตแบบนี้นะ เนี่ยเพราะด้านนี้มันจะมีที่แปะอยู่ข้างในนะ นี่ฮะ นี่ แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้นะ ครับนี่ตัวนี้นะ เราใส่ แล้วตัวนี้เราต้องไอ้นี่นะตัวนี้เราต้องถอดมาก่อนนะ แล้วก็บูทค่อยใส่ทีหลังนะใส่ลูกยางไปก่อนถ้ามันจะใส่ยากนะฮะมันจะแน่น เพราะว่ามันเป็นง่ามอยู่อย่างนี้นะ แต่มันเป็นง่ามอยู่อย่างนี้นะ เราตัวล่างมันจะใส่ยากนะเราต้อง ใส่นี่ก่อนนะใส่ลูกยางเข้าไปอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยเอาบูทยัดทีหลังนะครับ ถ้ามันนั้นมันจะใส่ลำบากนะ พี่ลมจะทำให้ดูแบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้ นะแบบนี้นะ เนี่ย ใส่ลำบากนี่ใส่ลูกยางไปก่อนนะ ใส่ลูกยางใส่ยัดลูกยางเข้าไปให้สุดก่อนแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะเดี๋ยวพี่ลมจะนี่เดี๋ยวมาบอกวิธีนะอันนี้หม้อน้ำนะอันนี้เราถอด อันนี้ออกนะ ถอดตัวนี้ออก ไอโฟนะอะไรไม่รู้นะ นี่แล้วก็ ถอดตัวนี้ข้างหนึ่งนะฮะ ถอดข้างเดียวพอนะแล้วก็ถอดถาดนี้ออกนะ แล้วเราก็ยกขึ้นมาเลยนะ เพราะของพี่ลมเนี่ยใช้ไปใช้มาหมดอายุการใช้งาน10 กว่าปีแล้วมันจะแตกตรงนี้นะมันจะแตกตรงนี้ น้องๆดูกันด้วยนะเดี๋ยวไป ทางไกลด้านอันตรายนะปีใหม่นะมันจะแตกอย่างนี้นะ ก็เลยยกเปลี่ยนทั้งลูกลูกนี้1,800นะ1,800ถ้าเราไปให้ร้านเขาเปลี่ยนโอ้โห 3-4 พันนะโดนเข้าไปนะค่าถอดค่าอะไรด้วยนะแล้วนี่วิธีนะถ้าสมมติว่าน้องกลัวรถหายนะ รถสตาร์ทไม่ติดน้องเปิดนี่กดตัวนี้นะแล้วดึงออกนะรถมันจะสตาร์ทไม่ติดนะเนี่ยตัวนี้ดึงออกไปเลยนะ ดึงออกไปสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะ นะเผื่อเขามาลักต่อตรงเราไง เลยเราถอดตัวนี้กันพวกมาสตาร์ทนะ โอเคนะความรู้เบื้องต้นนะเดี๋ยวพี่ลมใส่ก่อนนะประกอบก่อน นี่ยัดอย่างนี้นะเดี๋ยวนะ ยัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะ ยัดเข้าไปอย่างนี้ก่อน บีบเข้าไป ถ้าเราใส่ที่อย่างเงี้ยมันจะใส่ยาก